The Voice Presented by True Move H สนับสนุนโดย True Move H ร่วมสนับสนุนโดย Toyota Prius ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
ครับผมชื่อวิริพลกมลชัยนิชกุลครับ ชื่อเล่นชื่อแพ็คครับก็เป็นคนสมุทรสาครครับอายุยี่สิบห้าปีครับที่บ้านก็ทำไร่ทำสวนไร่ที่ทำอยู่ปัจจุบันก็คือไร่ลำไยครับถ้าเรื่องทำไร่ทำสวนถามว่าที่บ้านทำนานหรือยังก็ ตั้งแต่บรรพบุรุษเลยครับ เป็นชาวไร่
คุณพ่อครับ ทราบว่า ลูกหนีมาประกวดใช่ไหมฮะ
ครับครับ
ไม่บอกเลยเหรอฮะ
ไม่บอกเลย
ไม่บอกเลย
อืมผม อยู่ทำไร่อยู่ดีๆทำสวนทำไร่
อ่า
หายไปไหน
อ่า
อืม
มันไม่ถึงขนาดนั้น
หายเงียบไปเลยเข้ากรุงเทพมาเงียบเลย
มันก็ไม่ถึงขนาดนั้น
แล้วจริงๆอยากให้ลูกเนี่ยทำไร่ทำสวนเหมือนเหมือนตัวเองไหมฮะ
จริงๆก็ทุกอาชีพอะถ้าเขาอยากเป็น
อ่า อ่า
แต่พอดีช่วงนั้นจังหวะว่าง
อ่า
ซึ่งเขาเรียนจบมาก็เลยโอเคมาช่วยผมทำสวนแล้ว
อ่าอ่าแล้วอยู่ดีมันก็หายไป
หายไป
จุดเด่นของเสียงผมน่าจะเป็นเสียงแหบมากกว่าแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเสน่ห์มากในการร้องเพลง ผมไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับแต่ว่า จะตั้งใจทำให้มันดีที่สุดครับ
You want to stay with me in the morning. You only hold me when I sleep. I was made to trade the water. And now I gotten into deep. For every piece of me that wants you, yeah, yeah, another piece backs away. I, 'cause you give me something, this makes me get alright. This could be nothing, but real to give you a try. Please give me something, 'cause someday I might call you for my heart, but it might be second too late. Yeah. And so what I can never say, gonna come anyway. 'Cause you give me something This makes me scared, alright. This could be nothing, but if you give me a try, please give me something. 'Cause someday I might know, yeah, my heart, yeah, I know my heart, know my heart, yeah.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแพ็คครับวิริศพลกมลชัยนิชกุลครับ
แพ็คอายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าครับ
เลือกเพลงถูกใจมากนะครับผมชอบเพลงนี้มากแล้วคุณก็ร้องเพลงนี้ได้ถูกใจผมมาก
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
อะไรที่เป็นความสามารถพิเศษนอกเหนือจากตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรได้บ้าง
อืม
beatbox นี่
โย่สไตล์ผมไทยถ่ายที่ฟังไม่รู้เพราะไหวไหวสมาธิกายประไมกระจายกันไปไปนะใครๆตั้งแต่บังเกตยันบางนานนานนานทิ้งยานว่าไปยังงามเป็นใจใจกันนั่น
เออ
โอ้ เป็นไง
มีของอ่ะ
มีของ
ใครกดหันมาก่อนอ่ะ เออ
พี่กดคนแรกอ่ะพี่กดคนแรก พี่กดคนแรกเลยด้วยความจริงใจชอบตั้งแต่ต้นเพลงเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเวลาของรายการนิดนึงนะดิฉันนำชะนีกลับสู่ป่านิดนึงนะชะนีว่าได้เจอกันไหม เออเลือกเลยค่ะน้องค่ะ
หนักใจเหมือนกันนะครับ
คราวนี้ทำใจลำบาก
ผมดีใจมากเลยครับที่ทั้งสองคนเลือกผมนะฮะ ผมขอเลือก พี่คิมแล้วกันครับ
เดี๋ยวก็ได้ร้องไว้นี่ฮิวสตันอย่างเดียว
โค้ชคิมประเดิมกวาดลูกทีมไปได้แล้วสองคนในขณะที่โค้ชท่านอื่นยังไม่ได้ลูกทีมเลยแม้แต่คนเดียว
ยอดยอดยอด เยี่ยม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  เออทำดีแล้ว ไม่ได้กลับไปทำไร่แล้ว
ก็เลือกถูกคนนะเลือกถูกคนก็ใช้ได้แต่ไม่ไม่ใช่หมายความว่าพี่ก้องจะไม่ได้ให้นะแต่อย่างเงี้ยแกแกจะเข้มข้น คิมนี่เขาเข้มข้นเข้มข้นเลือกถูกคนเลยครับ
ครับ
พ่อครับ ขออนุญาตไม่กลับไร่สักพัก ขออยู่กรุงเทพสักพักหนึ่ง
ครับ
ได้เลยนะ
อนุญาตเลยในทีนี้
อนุญาตผมเป็นพยานนะเป็นพยานพ่อว่าอะไรไม่ได้นะ โอเคและยินดีด้วยพยานต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ผู้เข้าแข่งขันท่านต่อไปเป็นหญิงสาวผู้มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองสุดๆ
ค่ะชื่อฟ้าค่ะที่คำพรผลิตาพรค่ะก็ เป็นคน ที่จริงแล้วเกิดที่แพร่ค่ะแล้วก็มาโตที่กรุงเทพค่ะอายุสิบเก้าปีค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยศิลปากรค่ะ คณะมัณฑนศิลป์ค่ะชั้นปีที่สามค่ะสาขาแฟชั่นดีไซน์ค่ะการแต่งตัวมันสามารถบ่งบอก ลักษณะของแต่ละคนบุคลิกหรือความคิดในแต่ละวันอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ create ตั้งแต่ตอนม.ปลายแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่สามารถแสดงออกถึงอารมณ์ในแต่ละวันได้ว่าเราคิดอะไรอยู่ในช่วงเวลานั้น
เมื่อเธอเลยต้องที่บ้านเราก็ร้องเพลงกันตั้งแต่เล็กๆกันอยู่แล้วค่ะ ที่บ้านเป็น คริสเตียนเราก็ไปโบสถ์อะไรเงี้ยที่โบสถ์เราก็ร้องเพลงกันอยู่แล้วนะคะมีประสานเสียงบ้างนักร้องประสานเสียงบ้างอะไรเงี้ยค่ะแม่ก็ร้องเสียงโซปราโน
ตื่นเต้นมาก
ก็เมื่อคืนแบบน่าจะหลับตีสามอะค่ะ
นอนไม่หลับค่ะ ก็รู้สึกแบบมันไม่ตื่นเต้นเพราะว่าตื่นเต้นเพราะกดดันตัวเองอะ <laughs> ไม่เพราะว่าไม่เคยขึ้นเวทีใหญ่ขนาดนี้ในในชีวิตน่ะฟ้าว่าบุคลิกของฟ้า ไม่มันเป็นเป็นคนที่ ไม่ได้ชัดเจนไปทางผู้หญิงเลยแล้วก็ไม่ได้ชัดเจนไปทางผู้ชายเลยอะมันผสมกันสองอย่างซึ่งฟ้าโตมาแก่นๆอย่างนี้อยู่แล้วอะ บอกแม่ไว้แล้วค่ะแต่ตอนแรกไม่กล้าไม่กล้ามาเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ยปีที่แล้วคนเก่งเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่า พอมานั่งนึกอีกทีแบบเอ้ยเราไม่ได้มาประกวด เรามาร้องเพลง
Ba-da-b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 a-da, ba-da-ba-ba, ba-ba-da, yeah, oh. Ba-da-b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 a-da, ba-da-ba-ba-ba, ba-da, yeah, oh. ยังมีเสน่ห์แก่กันมองข้ามทำใครดูได้สวยไป ทุกสิ่ง Oh, yeah. รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ เออ เอ คิ้วโก้ หน้ากลมผมยาวต้องตาโอ้ย สาวบางโพนั้นก็จริงๆบาดาบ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 าดา บาดาบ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 าดา รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ Yeah ทางสะโพกอกเธอ เอ้ย ไม่น่าเลยมาลงรักษา บางโพ สาวบางโพนั้นก็จริงๆ สาว สาวบางโพนั้นก็จริงจริง มาลงรักษา บางโพ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ใช่ซะยิ่งกว่าใช่
ที่ตกจบจบเพลงแอบสะดุ้งหน่อยมาบ้านโพ
บางโพ บางโพ
บางโพค่ะบางโพ
บางโพบางโพ ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อฟ้าค่ะที่คำพรผลิตาพรค่ะ
ว้าว
แม่ค่ะ อยากให้กดพี่ก้องค่ะเพราะแม่ปลื้มพี่ก้องมากค่ะ
สงเหมือนกับจำไม่ได้ยังไงไม่รู้
เหมือนมีคนพูดอย่างนี้ซีซั่นที่แล้ว
พอขึ้นต้นไข่ปุ๊บตก
แม่ฝาก
แม่ฝากมาค่ะ
แม่ฝาก
แม่กับพี่ฝากมาค่ะ
ทำตามใจแม่
แล้วก็
ทำตามที่แม่บอกเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นลูกกตัญญู
ใช่ค่ะ
จะเป็นลูกกตัญญูต้องทำตามที่แม่บอก
เขินเลย แล้วก็แล้วก็ที่จริงแล้วมารายการนี้เพื่อเพื่อนคนหนึ่งค่ะเพื่อนคนหนึ่งชื่อใหม่ค่ะ
ครับ
เขาชอบพี่แตมมากค่ะ
ทำตามเพื่อนสิครับ
ทำตามเพื่อนค่ะ
คือเพื่อนได้ใกล้ชิดกับเรามาก
เขารักพี่แตมมากเขาบอกว่า
ใช่
ถ้า ถ้าไม่เลือกก็ก็เลิกเป็นเพื่อนกัน
นั่นไงจะยอมเสียเพื่อนนี่แหละฮะ
อย่าให้แม่เสียใจนะ
นี่เดี๋ยว ตกลงไม่มีญาติคนไหนชอบกูเลยอ่ะ คือไม่มีใครคิดเชียร์อะไรกูทั้งสิ้นเลย
ตอนแรกตอนแรกพ่อก็พ่อก็พ่อก็ถามว่าคนนี้เขาที่โจอี้บอยคือใคร แบบฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเพลงเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่แบบสรุปแล้วคือเขาฟังไม่ทันอ่ะเพลงคือแบบมันเร็วไปค่ะมันเร็วไปสำหรับเขา
คุณพ่อฟังไม่รู้เรื่อง
ฟังไม่รู้เรื่องค่ะ
นี่เราเล่นดนตรีอะไรสักอย่างอยู่ป่ะครับ
เปล่าค่ะปกติเอ่ออยู่ที่โบสถ์ค่ะ
อ๋อ
ร้องเพลงอยู่ที่โบสถ์
อ๋อเหรอครับ
เป็นพระเหรอครับเนี่ย
เป็นคริสต์ค่ะ
โบสถ์คริสต์โบสถ์คริสต์โบสถ์คริสต์
ค่ะโบสถ์
อ๋อแล้วก็ร้องร้องร้องเพลงในโบสถ์กอสเปล
ค่ะกอสเปลค่ะ
แล้วก็แนวอื่นร้องไหมครับ
ร้องค่ะ
อยากฟังกอสเปล
กอสเปลกอสเปล
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once Was lost, but now I see. Was blind, but now I see.
อยากอยากร่วมงานกับเด็ก art art ติดๆแบบนี้ครับ
คุณต้อง เลือกเอาสักทางแล้วนะครับ
ค่ะพี่แตมทำไมถึงกดหันมาหันเลือกหนูอะคะ
น้องร้องเหมือนเพลงเหมือนเล่นดนตรีเป็นคือร้องเพลงมีหนักมีเบาเหมือนคนที่ เหมือนคนที่คุมวงวัทยากรได้ครับรู้รู้จักว่าเพลงเนี่ยมันจะต้องไปทางไหนณตรงนี้เราผ่อนณตรงนี้เราขย้ำคนฟังมันทำให้คนฟังรู้สึกบันเทิงมากนะครับ
ได้เวลาเลือกแล้วค่ะ ก็ ฟ้าขอเลือก แนวทางที่ใกล้เคียงกับฟ้าแล้วกันค่ะ คือ แบบน่าจะเป็นแนวที่แบบ บ้าๆบอๆได้ตามนิสัย ฟ้าขอเลือกพี่โจอีบอย
ได้ตัวจ้า
เลือกแล้วด่าเขาอีกหนึ่งทีบ้าๆบอๆ ดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ใจเย็นๆสบายสบายใช่ไหม
สบายสบาย
เป็นไงบ้างครับ
โอเคค่ะดีใจมาก
ดีใจไหมดีใจมาก
ที่สุดเลย
ผ่านมาสามคนเลย
ใช่
คุณแม่ชอบพี่ก้องนี่
ชอบพี่กบมากกว่า
ดูสามหนุ่มสามมุมตลอด
ครับผมโอเคครับยังไงก็พยายามต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับขอบคุณครับ
ชื่ออะไรเนี่ย ร้องเพลงนี่ก็เสียงหนึ่ง เวลาพูดก็อีกเสียงหนึ่ง โอ้โห เจ้าจอร์จมันยอดมากเลย